เมื่อวานคุยกันเรื่อง นายช่างผู้สร้างเรือนน่ะนะ ว่าไม่เห็นน่ะยังไม่ <laughs> ในนิมิตก็มาฝันเลยทีนี้ฝัน ว่า สร้างบ้านเป็นฉาบปูนก่อปูนเลย เป็นนายช่างเลยทีนี้เห็นเป็นนายช่างสร้างบ้านเลย ก่อบ้านสร้างบ้าน แต่ก่อนหน้านั้นก็มีฝันว่าไปยิงปืน ยิงแม่นด้วยนะ แต่ไปยิงใกล้โรงเรียนกลัวตำรวจจับก็เลยเอาปืนใส่ถุงว่าจะไปแอบใต้ในน้ำยังไงไม่รู้ ฝันหลายเรื่อง จำไม่หมด แต่ก็น่าจะเข้าใจแล้วล่ะเพราะว่าไอ้ตรงนั้นก็คือเหมือนว่า คำว่าไม่เห็นตนนี่ก็คือ ก็ต้องมาดูที่ตัวใจทะยานอยากนั่นแหละอยากจะไปตอบอยากจะไป แก้ให้มันถูกเอ้ยมันน่าจะถูกแล้วอยากจะสวนเนี่ยเห็นตัวนี้อยู่ เห็นใจที่มันอยากจะไปตอบอยากจะไปถามอยากจะไป ถาสวนว่ามันถูกแล้วเด้ออะไรเนี่ยอย่าไปงัดคัดง้างว่ามันถูกแล้วน่าจะถูกแล้วอะไรเนี่ย ก็เห็นใจที่มันดิ้นอยากจะไปบอกว่ามันถูกแล้วอะไรเนี่ย เพราะว่า แต่เราอาจจะใช้คำพูดไม่ถูกอะไรประมาณนี้ ใจมันดิ้นอยากจะไปตอบอยากจะไปสวน <laughs> ก็สำรวมฟังไปก่อนแล้วก็ใช้ลังเลสงสัยว่าเออ อาจารย์บอกมันไม่ยังไม่ถูก ยังมันไม่ใช่มันเฉียวไปเฉียวมา อาจจะใช้คำพูด ไม่ตรงก็ได้มั้ง แต่น่าจะมาถูกทางนะที่ว่าไปดูใจที่มันดิ้น ทะยานอยากจะไปตอบอยากจะไปอะไร
ก็บอกแล้วเนี่ยว่า คำพูดเนี่ยนั่นคือลูกปืน เรายิงแม่นก็แสดงว่าเราถาม ถามตรงความอยาก ไม่ใช่เห็นความอยากเลยไม่ใช่เห็นลูกปืนเลย เห็นไหมปืนเรามีอยู่ปืนเรามันก็ออกจากลิ้นเราล่ะ เห็นไหมเราไม่สำรวมเราไม่ดูตัวดิ้นดิ้น เราแสดงออก เห็นไหมก็ปืนก็ยังมีอยู่เราเก็บเห็นไหมเก็บซ่อนในถุงอย่างดีเนี่ย คนเราต้องเห็นปืนสิ ก็มีเมื่อนิมิตแสดงแล้วเราก็ต้องเห็นปืน เห็นปืนก็เห็นลูกปืนด้วย ปืนก็คือกระบอกปืนคือปากเรานะ ลูกปืนก็เราจะกระดกลิ้นน่ะ ไกปืนนี่คือลิ้นเราเนี่ยนะ เราก็ต้องเห็นไกปืนเห็นกระบอกปืนคือปากเรา แล้วก็เห็นเป้าด้วย เป้าคืออะไรแหละเป้านักเรียนคือใครก็คือหูคนนี่แหละ เห็นไหมเราถามถูกคน นั่นแหละคือยิงปืนแม่น เพราะท่านสมศักดิ์ก็ให้รู้จักเรือนไง เรือนเข้าใจไหมล่ะเรือนท่านสมศักดิ์ฉาบเรือน เห็นไหมเรือนก็คือ ปากเรานี่นั่นแหละปากเราคำพูดเรานี่แหละคือเรือนเพราะว่ามันเป็นเราเป็นเขาไง แล้วก็หูใครล่ะหูใครอ่ะนั่นก็เป็นเรือนเด้ แล้วใครล่ะที่ไปกำหนดนะ ไปกำหนดว่าจะพูดอย่างนี้ล่ะจะไปถามคนนี้ล่ะ คำถามตัวนี้ล่ะนี่ล่ะตัวนี่ล่ะคือนายช่าง เห็นไหม ก็ท่านสมศักดิ์ก็เป็นนายช่างคือเรือนนี่คือถ้ามีเราเนี่ย เรามีเขาไม่ใช่ภพเด้ ภพนี่คือ มันจะเป็นภาพเป็นเสียงเป็นกลิ่น เป็นรสเป็นกายเป็นความคิดเป็นอารมณ์เป็นความรู้สึกก็รู้เฉยๆโดยที่ว่า ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลเพราะว่ามันอยู่ภายใน ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีสิ่งของไม่มีเรื่องราวไม่ใช่เราเขา อันนี้ปากนี่มันก็ของท่านสมศักดิ์ในปากนี่เป็นเราแล้วเนี่ยปากเราแล้วนี่เห็นไหมเป็นปาก ข้างนอกแล้วนี่ ลิ้นเราเห็นไหม คำพูดออกไปจากเราเห็นไหมหูเนี่ยเห็นไหม หูเขาน่ะ เห็นไหมอย่างนี้เป็นเรือนแล้วเนี่ย แล้วใครล่ะกำหนดว่าจะต้องถามคนนี้ จะต้องพูดกับคนนี้ใครล่ะก็นี่ดีนายช่าง นี่เนี่ยท่านสมศักดิ์ ก็รู้แล้วพอเราถอนแล้ว ไม่ชี้ไปที่บุคคลนี้แล้ว ไม่ไปแล้วที่ปาก เห็นไหมเก็บปืนถอนปืนออก เอาลูกปืนออก เห็นอยู่ลิ้นมันจะกระดก ไม่ไกลปืนเราไม่ลั่นไกลปืนออกไปแล้วลิ้นไม่กระดกแล้ว ก็เห็นไหมมันก็ไปเห็นตัวดิดดิ้นทีนี้นั่นน่ะเห็นมันเป็นตัวดิดดิ้น หรือ มันรู้ว่ามันรู้แล้วว่าเราจะเห็นมันก็เปลี่ยนมันก็ไปเป็นพิจารณาแล้วนี่เห็นไหม มันก็ยกคำพูดมาพิจารณาเห็นไหมเห็นไหม อันเดียวกันมันยกคำพูดพิจารณาเราสำรวม แต่มันพิจารณาคำพูดนั่นอยู่ ไปมามันก็ได้คำพูดใหม่เอาเราก็บอกว่าปัญญาได้นี่ เห็นไหมมันหลบ มันต้องมาพิจารณาแทนเราก็โอ้นี่คำพูดนี่ใช่เลยไปมาก็เกิดความรู้ เห็นไหมความรู้นี่ก็เป็นเรือนนะเด้ แล้วเราก็จะเอาความรู้นั่นแหละมาถามเห็นไหม มันซับซ้อนขนาดนั้นเลย จะเอาความรู้นั่นแหละมาถาม หลวงปู่มั่นหลวงปู่ชาก็บอกความรู้ก็ยกไว้ ยกไว้ใครรู้ก็เราตัว อ้าวเห็นไหมก็เป็นเรือนไปแล้วความรู้นะ นี่นะท่านสมศักดิ์ให้มันจะวนอยู่งี้เป็นเดือนก็ได้นี่เห็นไหม หลวงปู่ชาก็ให้วนอยู่งี้แหละแล้วหลวงปู่มั่นบอกว่าสงสัยทำข้อใดก็ยกทำข้อนั้นนะ แต่ไม่ใช่ไปพิจารณาเลย ไอ้ดูตัวพิจารณาเนี่ยดูตัวพิจารณาเนี่ย แล้วดูตัวที่มันจะเอาไปใช้เนี่ยตัวดิ้นดิ้นเห็นไหม ตัวดิ้นอยากตอบอยากแก้ตัวนั่น อยากบอกว่าเห็นแล้วเห็นว่าเห็นตัวดิ้นดิ้นนั่นเห็นไหมท่านสมศักดิ์ก็ไม่ได้ถามเลย แล้วก็รู้สึกว่า ผู้วิจารณ์ผู้แสดงความเห็นเนี่ยเข้าใจเราผิดนะเห็นไหม เข้าใจเราผิดนะเราไม่ได้ เห็นอย่างนั้นเราไม่ได้เข้าใจอย่างนั้นเราพูดผิดเราใช้ภาษาผิด นี่ก็ได้ดูตัวนี้อีกเห็นไหมดิ้นเลยนี่ดิ้นเลยนี่ล่ะ นี่ล่ะมันได้ดูตัวนี้ไปเลยเห็นไหม ถ้าเงียบไปเราเห็นเราไม่มาแสดงไม่มีคนวิจารณ์ เราก็ไม่เห็นตัวนี้เลย แต่มีคนแสดงความเห็นวิจารณ์เราไม่ตรงตามความเข้าใจเรา เราก็ไม่ได้มาแก้เลย นี่สมศักดิ์เห็นแล้วตัวที่จะแก้ แต่สำรวมดูอยู่ดูมันดิ้นเลย ดูมันอยากแก้ตัวดูมันอยากอันนั้นเห็นไหมนี่ในช่างก็ไปดูใหม่ได้ดูที่ลิ้นอย่างเดียวนั่นแหละ ความรู้นี่เป็นเรือนนะได้ ความรู้เป็นเรือนนะ เห็นไหมปากเราลิ้นเราคำพูดเราเห็นไหมมันเป็นเรือนไปแล้วเพราะว่ามันเป็นเราเขาสัตว์บุคคลสิ่งของเรื่องราว แต่ถ้าเป็นภาพเฉยๆเนี่ย เป็นเสียงเฉยๆเนี่ยนั่นเป็นภพคือกามคุณหกเนี่ยเป็นภพ มันยังไม่มีเรือนเรือนข้างนอกมันว่างอยู่เพราะว่าเราสำรวมไง รู้จักนายช่างไง เราให้รู้จักเรือนกับรู้จักนายช่างอ่ะ ทีนี้มันเหลือแต่ภพ นี่แหละภพมันเข้าไปข้างในเลยทีนี้ เรือนข้างนอกก็ว่างไปแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วรู้จักด้วย
ความรู้นี่ก็ไม่มีความหมายเพราะว่า ไกปืนคือลิ้นเราเนี่ย มันสนิมขึ้นแล้ว มันงัดไม่ได้มันลั่นไกไม่ได้นี่เห็นไหมความรู้มันก็อยู่แต่ข้างใน เอามาแสดงไม่ได้แล้วทีนี้ แสดงแต่สิ่งที่เห็น สิ่งที่สังเกตสิ่งที่รับรู้